สวัสดีทุกคนนะครับ และในวันนี้ทางซ่อง josey จะพาทุกคนมาแกล้งเน็ตหลุดกันนะฮะ แน่นอนว่าที่เห็นอยู่ สาม คนนี้ก็คือผู้ชายหมดนะครับ ไม่มีผู้หญิงแม้แต่คนเดียว แล้วมาดูกันว่าคนที่โดนพี่ๆแกล้งนี่จะหัวร้อนกันหรือเปล่า แน่นอนว่าทุกคนก็น่าจะเคยเจอนะครับ เวลากด สี่ วี สี่ แล้ว มันจะมีไอ้คนหนึ่งหรือว่าไอ้สองคนที่เน็ตหลุด โอ้โห ไม่รู้ว่ามันจะใช้เน็ตเก้าบาทไปถึงไหน โอเค และในวันนี้เราจะมาเน็ตหลุดกัน มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน สี่ วี สี่ ในครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นฝากกระทืบไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับนั้นๆ โอเค ไปลุยกัน
วันนี้พี่มีเพจขาย ไอ ดี Free Fire มาแนะนำเพจซุปเปอร์ไก่ SHOP ขาย ไอ ดี เกม รับซื้อและขายรหัส Free Fire มีรหัสสวยๆ ขายมากมาย ราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่หลักร้อยหาหลักพัน และยังรับซื้อรหัสอีกด้วย หลักร้อยหลักหมื่น งบไม่อั้น รับทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไก่กาไปยัง ไอ ดี ตึงๆ รับหมด ตอนนี้รหัสขาดแคลนมาก ใครอยากขายทักแชทเพจได้เลยคำเตือนระวังแอบอ้าง แอดมินจะไม่ทักแชทไปหาลูกค้าก่อนนะครับ เพจจริงมีผู้ติดตาม เก้าหมื่น และยอดไลค์เพจ เจ็ดหมื่น นะฮะ น้องๆต้องการใช้เงินหรือต้องการรหัสสวยๆเข้ามาที่เพจเราได้เลยซุปเปอร์ไก่ SHOP นะฮะ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในเกม
ตามแผนปล้นโลกเลยครับ
ไส้
ปล้นดาวปล้นใจเกมนี้เมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ลืมว่าแม่งไปซื้อปืน ไอ้สัตว์ <laughs> โอ้แต่งตัวผู้หญิงแม่งโคตรเท่ว่ะจริง เต้นนิดหน่อยก็จะดีนะ เขาจะ
ทำไมเพื่อนไม่ขยับเลยอ่ะ เอ้า
อุ้ยอุ้ยนิ่งนิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
นิ่งไว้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 
เขาบอกว่าทำไมเราไม่ขยับเลยว่ะเมื่อกี้
เออ เขาจะลงแล้ว
อุ๊ยจะตายแล้วเพื่อนไม่มาช่วยเลยสักคนอ่ะดูดี
เฮ้ยนิ่งนิ่งทำทรงทำทรงเฮ้ยทำทรง
นิ่ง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 หยุดแอคหยุดแอค <laughs> ตอนนี้เขาดูผมอยู่นะครับ
ดูดีแล้วแบบดูเพื่อนในทีมแบบอืมเหมือนมันเล่นคนเดียวอ่ะ
ตายเราปล่อยตายเลยปล่อยตายเลย
โคตรตึง ปล่อยตายเลยปล่อยตายเลยเราปล่อยตายเลย เออ
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลย
เดี๋ยวเราจะทำอย่างเงี้ยนะครับผมสักสามเกม
ใช่
เพื่อโชว์โหดโชว์แบกว่าเขาจะว่ายังไงบ้างตอนสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าฝั่งตรงข้ามผู้สาวเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 เราเอา
ก็ฟังก็เกมเนี้ยเรามาแบกเรามาให้ดาวทีมเราครับเรามาปล้นดาวฝั่งตรงข้าม
อ่า เราเอาสาวทีมเราก็พอนะเราเหมือนวิ่งวิ่งอย่างนี้เขาจะพูดยังไง <laughs> วิ่งเหมือนบอทนะ
โอ้ไม่ไหวเลยเขาจะไม่มาช่วยเล่นกันนะนะ
<laughs>
เออ เราได้คนเดียว
น้อยใจมีงอนมีงอน
เฮ้ยเพราะว่าเราเร็วเราเราไปตายแล้วดูฝีมือเขาดีกว่าเอาจริง
เออเออเออว่ะเออว่ะเออว่ะไปตายไปตายไปตายฝีมือฝีมือเขาเออว่ะ
เออรีบตายเลยดีกว่า
ผมว่า ใครจะตายเอ้าตายพร้อม
เฮ้ย โอ
ตายพร้อ้มซะงั้นโอ้โหจบแล้วไปเนี่ย
ไม่อยากเจอเลยคนพวกนี้อุ๊ยไม่ช่วยเล่นเลย
อุ้ย
อุ้ย
สักคน
เกินบุยมุย
เกินปุยมุย เกินปุยมุย
ไปเต้นให้เขาดิไปเต้นให้เขาไปเต้นปั่นดิไปเต้นปั่นดิเต้นปั่นดิ
เต้นปั่นเต้นปั่นเต้นปั่นหัวเราะ
เต้นอะไรไม่ต้องมาโอ้มันต้องมาเต้นหรอกเพราะมันมีท่าอยู่แค่เนี้ยอืมเต้นเลย
ไม่มีอะไรนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะดูท่าผมอะนี่นี่นี่
ได้ก็ไม่ช่วยจะมาเต้นใส่อีก
ฝึก เฮ้ยเราต้องดูเขาเล่นเราต้องดูเขาเล่นเอาไปเอาไปตายก่อนตายก่อนตายก่อนแล้วกันตายก่อนแล้วกันอยู่ดูทันอยู่
ไปไปรีบตายรีบตายรีบตายดีกว่ารีบตายดูเขาเล่นดีกว่าเออ
จะไปตายกันทำไมเนี่ยโอ้
<laughs> ไหนขอดูฟิ
มาเล่นเป็นทีมหรือว่ามาเล่นคนเดียว
เล่นคนเดียว
แล้วประเด็น
เกิน
ฮะตอบเขาตอบเขาไง
แล้วประเด็นคือเขาเขาขยันบ่นด้วยนะประเด็นนะ
เออใช่ใช่ขยันบ่นขยันบ่นแต่เสียงเขาน่ารักนะคุณดูเอาจริง
ขยันบ่นซะด้วยนะ
แต่ไม่ไม่ต้องห่วงครับก็พวกเรากะว่าจะแบกอยู่แล้วไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนมันไปไหนหมดเลย
ถามคนเดียวก็เป็นวะ
ได้สักตัวไปว่าพี่พี่ว่าเขาจะได้ฆ่าสักตัวไหม
พี่ว่าไม่วะไม่น่าวะ
เนาะไม่มีเราเราก็ไม่น่าจะไหวแล้วเนาะ
ยากว่ะเออใช่เราไม่มีมันต้องมีเราแบก เฮ้ย นั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมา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 แล้วมีซักปืนมีซักปืนยิงใกล้ๆเอาชึบเฮ้ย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 ได้ฆ่าหรือเปล่าเฮ้ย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 เวอร์จัดเวอร์จัด
ขวามือมานั่นน่ะใช่ไหมวะ อุ้ยอุ้ย
เออ
โอ้
เยอะเกิน
โอ้ แปม
ทำศพด้วย
ว่าไง
มันทำศพอ่ะพี่
เชี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเกินไป
สามศพสาวได้ป่ะเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย
เกินไปมุ้ย เออซ้ำศพสาวว่ะเออไหนได้เวลาฮีโร่ว่ะ
ไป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 ได้เวลาฮีโร่มาแล้วพี่ ขอตึงๆนะขอแบบฟอร์มตึงแบบ
ใช่
เหมือนที่เราซ้อมแข่งกันนะอย่างนั้นเลย
อันนี้คือเราจะไม่เปิดไมค์คุยกับเขาใช่ปะ
ใช่ใช่เราจะฟังบทเราเป็นผู้ฟังที่ดีเกมเนี้ย
เออ เออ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 ได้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 
แต่ว่าเราจะให้ฝีมือเราพูดแทน
ตอนนี้มาเล่นก็ดี
แต่ลีก็เล่นก็ดีด้วย <laughs> เดี๋ยวพี่จะมาทางนี้เอา
ดันมาครับ
ดูก่อนว่าจะมีคนมา
มันดันมามันดันมามันดันมา
มันดันไปเลยเหรอ
เฮ้ยแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เกือบตายเกือบตายหนึ่งเกือบ
ไปพี่
ซ้ำนี้ซ้ำนี้น้องซ้ำนี้ซ้ำนี้
ตายหนึ่ง
สวยสวย
สวย
เกือบตายหนึ่งเกือบตายหนึ่งเกือบตายหนึ่ง
พี่สวย
วู้ฮู้
ข้างนอกข้างนอกระวัง
โว้เวอร์จัดเวอร์จัด อุ้ยโอ้โหไม่ทันไม่ทันว่ะ
สาวล่วง หลังหลังหลังโจเต้โอ
อุ้ยเอาเอาหลังเหรอ้โอ้ไม่ดูอ่ะมัวแต่เก็บของ
ไม่ โอ้ยหิวของเกินไปเป้า
ไม่ ช่วยข้าด้วยข้ากำลังจะตาย ช่วยข้าด้วย แปมไหวเปล่าไหวเปล่าเออสวยซุปหน่อย
แตก
ซุปหน่อย
เรือไหมเรือไหมเรือไหม
ซุปก่อน
อยู่ไหนตัวท้ายตัวท้ายอยู่ไหน
ไม่มาซุปก่อน
ไม่ครับไม่ครับผมจะโชว์โหดสาว
ไม่นั่นไงตัวท้ายเออสวยสวยวู้
โชว์โหดได้สามจีล่วง
พี่
ฮู้ตึงเกินไปไหมเนี่ย
ที่หนึ่งในใจคุณครับแบบมัดดวงที่หนึ่งในใจคุณ
โจวัดดงด้วย
แพ้นะห้ามแพ้นะเราแพ้ไม่ได้นะ
<laughs> มา ได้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 อันนี้คือจริงจัง
เรามาเพราะความกดดันครับคือห้ามแพ้
ใช่เฮ้ยมีตัวมาซ้ายมือเดี๋ยวพี่จะไปดูซ้ายมือแล้วกันนะ แยกทางกัน
มันกลางมีนะ
ใช่
โอ้เพื่อนนี่ก็ไม่มีเกะกะจริง
เฮ้ย มีออด้วยเหรอเฮ้ยสาวออด้วยอ่ะอุ้ยสเต็กเลยอ่ะเสียงอ่ะ
ไอ้เหี้ยด่ากูด้วย ด่ากูด้วยสัส
เออเออเชฟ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 แม่มันนี่ เชียเห็นละ
เอา ล่วงวะ ตัวตรงไหนยิงอะ
ใจ ยังไงครับน้องยังไงครับน้อง
โอ้โห
มันน่าเยอะเยอะเยอะพี่
พี่
ไปนึงไปนึงไปนึงวิ่งไปสองเลย
พี่เขาหลังมาดิพี่เขาหลังมาดิ
เข้าอยู่เข้าอยู่ มันกำลังแก่งระเบิดมันกำลังแก่งระเบิดระวังระวังด้วย ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเหมือนกัน
ดาวสอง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 ซ้ำก่อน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 
ซ้ำก่อนถูกต้องถูกต้องซ้ำซ้ำ
อยู่อยู่ตรงไหนอีกอยู่ตรงไหนอีกโอ้ข้างบ้านในบ้านในบ้านเห็นแล้ว
พี่ในบ้าน
เอ้
สวยพี่
สวยสวยสวิย
ยมาด มาดิ
พี่หมดแล้ว
อย่าเก่งครับน้องอย่าเก่งครับน้องเก่งกับสาวคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้โจโจ้ไม่ชอบ
เธอครับ <coughs> เดี๋ยวผมคุยกับสาวไปนึง <coughs> เธอครับสนใจไปลงแรงต่อที่ห้องเราไหมคะ
ได้ฮะ
ไม่อะไม่สนใจอ่ะอืม
อืม
วิเราอุตส่าห์แบกกันเนี่ยเอาจริง
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผู้สาวครับ
ไม่เหมือนไอ้แก่โจ้ครับ
สวัสดีครับ
อย่าประมาทนะวัยรุ่น
อันอันนี้คือขอโทษนะครับเมื่อกี้ใช้เน็ตเก้าบาทของข้างวัดนะครับเอ้ยเอ้ยเกือบตายโอ้โหเฮ้ย
นานนานลาแต่มั่วสาว
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใจเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวแบกคุณก่อนนะครับ
ช่วยดูช่วยดู
เกือบตายเกือบตายแฮะเกือบได้ขิดฉันแล้วอ่ะ
ดูซ้ายด้วยนะดูซ้ายด้วยเด้อ เอาเลย mark mark ให้ mark mark ครับ
ตายเรียบร้อยแตกหนึ่ง เย็ดเคยูฮู
จริงพี่
ไปน้อง พี่โลกระสุนก่อนตรงไหนอีกวะ
ตายตูมยังไงก็ตายนอกหมอกอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตัวเดียว
ตัวเดียวอยู่ไหน
แตก
สาวเอ้ย
หมด
ง่ายเกินไปไหมเนี่ย
ตีเสมอตีเสมอมาแล้วเราสามสาม
อืมเห็นไหมสุดสวยพี่แบกไหว
คุณมามั่วสาวหรือเปล่าครับ
ไอ้ไม่ได้หม้อครับแค่ล่อเฉยๆสาว
มีแต่เงินอ่ะไม่รู้ว่าสาวจะชอบหรือเปล่านะ ไม่มีอะไรนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ
สาวไม่ชอบหรอกสาวไม่ชอบหรอกดูทรงแล้ว
เอาผมมีฝีมือด้วยครับแบกด้วยอ่ะเกมเนี้ยเอาดิ
สาวบอกว่าไม่ชอบคนโหดครับชอบคนที่ถูกใจมากกว่าว้า
เขาจะไม่ตอบเลยครับไอ้แก่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราถามสาวดิ ฮัลโหลครับผู้สาวครับ
อะไรครับ
ถามเราดูเขาชอบเบอร์ไหน
คือคือคือ ชอบเบอร์ไหนครับในตี้เนี้ย ผู้ชายหมดนะ
ไม่ชอบสักเบอร์อะ
ฮ่าฮ่า
โอ้โห ทำร้ายจิตใจอ่ะโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับพี่พร้อมจะแบกหนูเหมือนเดิม
ซ้ายกับผมมีหนึ่งตัว
เกือบตายหนึ่งเกือบตายหนึ่ง
ซ้ายกับผมมีหนึ่งตัวนะ
เกือบตายสองเกือบตายสอง โลโลโล
แตกหนึ่ง
ดาวหนึ่งเป็นไงตาย ตายไปดิไอ้น้อง อย่ามาร้องนะจ๊ะ
มันจะเข้าหลังนะเหมือนมีตัวเข้าหลังนะ
ไปนะตายไปดิ
สวยเพื่อนสวยเพื่อนหมดเอา
ตายไปดิ ตายไปดิ
ชนะ วันนี้นะครับภารกิจแกล้งเน็ตหลุดเราดันเจอสาวหัวร้อนซะด้วยนะชนะแต่ก็แบก
แล้วเหรอ
แต้มได้สาวมานะครับภารกิจถือว่าสำเร็จ
ไม่อยากพูดนะครับมันง่ายเกินไปคือเปล่า <laughs> โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการแบกแรงพี่กับแปมวัดดวงแน่นอนครับสองคนนี้มาอยู่ด้วยกันก็ฝีมือค่อนข้างจะเป็นเทพนะครับ <laughs> เทพตกกระป๋อง <laughs> โอเคครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่จะเอาลงนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับจุกรู
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof.